สิมาเยี่ยมคนป่วยเนาะค่ะ ที่เพิ่นทานพอดีนาดีห้ามาหูจักคนป่วยกันค่ะอ่าสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าพี่แนะนำตัวหน่อยค่ะพี่อยู่บ้านไหนชื่อหยัง
ชื่อพรจ้ะ อยู่บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลโคกกลาง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์
จ้าพี่เป็นโรคอีหยังค่ะพี่
เป็นมะเร็งโพรงจมูกระยะสุดท้าย
ระยะสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดเป็นคนที่แนะนำให้รู้จักกับพอลีนา
พี่ทองคำจ้ะ
พี่ทองคำนี่บอกพี่ทองคำนี่
ค่ะ
จ้าสวัสดี
บอก
จ้ะ
อ่าแล้วเป็นยังไงพี่หลังจากที่ทานพอลีนาตัวนี้แม่นบ่พี่
จ้า
ค่ะ แม่นจ้ะ
จ้าเป็นมาจักปีแล้วพี่
เป็นมาสี่ปี
นั่น
สี่ปี
สี่ปีแล้วจ้ะ
อืมตอนแรกพี่มีอาการแบบใดแน่
ปวดหัว
ปวดหัว
ปวดหัวแล้วเขาไปตรวจเขาก็ว่าเป็น เป็นไซนัส
อืม
แล้วก็ไปตรวจอีก นัดอีกก็ไปว่า เป็น
เนื้องอก
เนื้องอก
อืม
แล้วก็นัด นัดไป ไปส่องกล้องไปผ่าอะไรจ้ะ
ตัดเนื้อ
อาการของพี่เป็นจั่งใดแหน่มั่งตอนตอนเป็นหนักๆเนี่ย
อาการโอ้ปวดหัวอย่างขนาดรุนแรงเลย
อืม
แล้วทีนี้บ่ได้มากินพาริน่าเลยได
อืม
ก็ไปรักษา ยาหมอ
อืมยาหมอเป็นจั่งใดรักษายาหมอ
น อยู่นครสวรรค์
กินยาหมอแปดเดือน
อืม
แปดเดือนก็บ่ บ่ บ่ดีขึ้น
บ่ดีขึ้นเนาะ
จ้ะ บ่ดีขึ้นเราก็เลย
กินยาขับพระ
ก็
เซากินก็เลยกลับบ้าน
มีมีพี่สาวแนะนำให้รู้จักพอลีน่าเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะ
จ้ะแล้วมีอาการแบบคุณหมอเพิ่นเพิ่นบอกว่าตอนตอนพี่เป็นเนาะตอนพี่เป็นเนี่ยตาพี่จะมีปัญหา
จ้ะ อืม
บวมแม่นบ่พี่
จ้ะ
แล้วก็ภายในจมูกของพี่น่ะมีอาการแบบใดแหน่
ได้แต่ในจมูกอย่ามีเนื้องอก
มีเนื้องอก
มีเนื้องอกโผล่ออกมา
อืม
หันใจบ่ได้
ทำให้เราหายใจลำบาก
ที่นี่
หายใจหายใจบ่ได้เลย
หลังจากพี่พี่มาใส่ผลิตภัณฑ์พอลีน่าแล้วเป็นจั่งใดพี่ดีขึ้นบ่
จ้ะ ก็ ใช้มาสักพักหนึ่งล่ะ
อืม
ก็ดีขึ้น
อืมกินมาโดนปานใดพี่
กินมาโดนปานใดเหรอ
ได้แปดเดือนน่ะ
อืม
ก็ประมาณแปดเดือนที่มาอยู่บ้าน
ประมาณแปดเดือนเนาะ
จ้ะ
แล้วที่นี่ไปหาคุณหมอคุณหมอเพิ่นว่าจั่งใด
เพิ่นว่าไปทำอะไรมา
อืม
ดีทำไมดีขึ้นอะไรอย่างซี้เพิ่นก็ว่าไป
อืม
หมอ หมอใหญ่ได
แล้วพี่พี่กินตัวใดแน่พี่
หมอ กิน
จับขวด
ตัวนี้ แล้วก็อันนี้
ก็สมโกนี่บ่พี่
จ้ะ
แล้วก็มีตัวนี้นำบ่
มีค่ะ
จ้า
มีพานาเดีย มีไนติกาเนาะพี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ทุกอย่างแม่นบ่พี่
ทุกอย่าง
พี่กินหมดเลย
หมดเลย
กินแบบใดพี่ วิธีกินกินแบบใด
ก็พี่สาวผสมให้
พี่สาวผสมให้
ผสมแบบใดพี่สาว
จะเอา อันนี้สมโกแล้วก็อันนี้ใส่กันกับพอลินาร่วมกันหมดเลย
ร่วมกันใส่
จ้าแล้วก็ให้
แล้วก็ให้ให้กินทีละเยอะไหม
ให้กินทีละ หะสี่ฝาห้าฝา มื้อละสองเทื่อ
หืม
ให้กินสี่ฝาห้าฝาเลย
เที่ยหนึ่งอ่ะ
อัด
อัดเลย
เอออัดเลย
บ่มีการปวดปวดบ่
ที่แรกก็ปวดอยู่
ที่ที่แรกก็ปวดอยู่ พอต่อมาก็เดี๋ยวนี้บ่ปวดแล้ว
อืม
เฉยเฉย
อืม กะ ทานพอลินาดีขึ้นเนาะก็อยากให้พี่ฝากฝากผู้เพิ่นฟังอยู่เนาะที่เพิ่นเป็นโรคคือพี่จั่งซี้ให้ให้พี่แนะนำเบิ่งว่าทานพอลินาดีแบบใด
ค่ะ ค่ะ ก็ ดีขึ้น
ขอให้คนที่เป็น
หลัง
จัง
ที่เราเป็นโรคมะเร็งมาแบบปวดทรมาน
อืม
แล้วก็ เซาปวดดีขึ้น
อืม
ก็อยากฝาก ไปถึงคนที่เป็น
อืม
เป็น โรคมะเร็งหรือว่าโรคหยังนั่นแหละ ก็ทานได้ค่ะ
จากที่ว่าพี่พรเนาะเพิ่นเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย
ค่ะ
เป็นมะเร็งโพรงจมูก เพิ่นได้ทานพอลีนาเคดีแล้วเพิ่นดีขึ้นนะคะก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆค่ะดีค่ะ
อ่าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ปุ่มระเบิด